การจัดเรียงเส้นบอกขนาดใน Drawing ให้ตรงกันเออนะ เราเราเคยใน SolidWorks เราทำงานเนี่ยเราวาด ทรี ดี อยู่แล้ว
ครับ
แต่แล้วเราต้องสื่อสารกับช่างด้วยการทำ ทู ดี Drawing
ครับ
นะครับเวลาเราทำ Drawing ก็แน่นอนครับหนีไม่พ้นต้องใส่พวก Dimension ต่างๆเข้าไป อ่าพี่พี่นาลองใส่ Dimension ให้ผมสักนิดนึงก็ได้ครับ ใส่ไปสัก สี่ห้า ตัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะ
ใช่ครับพี่
นะครับการการให้การให้ขนาดใน SolidWorks ก็ทำง่ายๆเพียงแค่คลิกที่เส้นหรือขอบนะครับซอฟต์แวร์มันก็จะใส่ค่าให้เราออกมาเองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแบบนี้อ่ายกตัวอย่างเช่น เรามี dimension อยู่สองตัวที่มีแนวตั้งอยู่เห็นไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราอยากจะให้มันตรงกันสมมติว่าผมต้องการจะ move move ทั้งสองตัวนี้คู่กันเนี่ยครับ
ครับ
เลขเลขหกสิบกับกับอะไรนะครับ
ห้าสิบกับห้าสิบครับพี่
อ่าห้าสิบห้าสิบกับห้าสิบอยากให้มันแบบ ไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับเราต้องทำยังไงได้บ้างครับ
ก็ถ้าเกิดอยากให้ไปด้วยกันนะครับ วิธีปกติเลยนะครับ ก็ดึงใส่ด้วยกันอย่างนี้เลย
อย่างนี้ออกก็ตรงแล้ว
อ่ะตรงแล้ว
อ่าสมมติว่าอ่าทำตรงอันนี้คือมันอยู่ใน alignment เดียวกันมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเส้นนำทางแล้วกันผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเป็นเส้นประ
ใช่ครับ ครับ ครับ
พี่นัทลองลากอีกทีหนึ่งช้าๆนะครับลากออกไปข้างนอกก่อนอ่าแล้วเวลาเราดึงเข้ามาเนี่ยครับ ดึงเข้ามาใกล้ๆครับดึงเข้ามาปุ๊บมันเหมือนจะมีบางอย่างแบบเป็นเป็นล็อกให้เราครับ
เป็นเส้นปะครับมันดูดครับมันดูดกันนะเป็นคล้ายแม่เหล็กใช่ครับ
มันจะ snap เข้ามาในจุดที่มันตรงกัน อ่านะครับ แล้วทีนี้ถ้าต้องการให้สองตัวนี้มันลากตัวใดตัวหนึ่งแล้วมันไปด้วยกัน
อ่าครอบเลย
ทำได้ไหม
อ่า มีครอบสองอันใช่
อ๋อทำแบบนี้โอ้โหนี่โคตรลูกทุ่งเลยป่ะ สมมติสมมติมันมีอันอื่นมาค่อมกลางอยู่หรือไม่มีอะไรมาขวางเนี่ยมันก็จะลำบาก
<laughs> โอ้อันนี้ลำบากเลยใช่ครับพี่
อ่านะครับ อันนี้เดี๋ยวให้พี่นัทลองเอ่อให้เพื่อนดูครับว่ามันจริงๆมันมีอีก option หนึ่งอีกคำสั่งหนึ่งฟีเจอร์หนึ่ง
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับที่ช่วยได้
อ่า ทีนี้เราก็มาเลือกสองตัว dimension นะครับ ที่เราต้องการ move ไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็มาที่ tool เลยนะครับ มาที่ dimension นะครับ แล้วก็เลือก align collinear radius นะครับอ่า
อ่าแค่นี้เอง
ตัวนี้ นะครับ แล้วลองสังเกต
มันติดแล้วเหรอ
เวลา move นี่ติดกันเลย
อ่านะครับ
ดูด
ปัญหาปัญหาคือเราออกได้ไหม
เอาออก เอาออกได้พี่
ทำไงครับ
Control Z
<laughs> จริงๆเอาออกได้ครับก็คือ break alignment มันออกไปแค่นั้นเองนะครับก็ไปลองเล่นดูแค่นี้เองเห็นไหมครับมันก็จะแบบ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
อยู่ในแนวเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับมันจะเว้นห่างกันก็ได้นะหมายความว่ามันไม่ต้องติดกันก็ได้แต่ว่าให้มันอยู่ใน
อ่า นี่
alignment เดียวกันแล้วก็ล็อกกัน
เอาออกก็เบรก alignment เลย
อ่าครับ แค่นี้เองอ่าเพิ่งรู้ใช่ไหม
ออกแล้วนะครับ ครับผม เฮ้ย รู้แล้ว เตรียมมา
อ๋อ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการทำ drawing จริงๆเราสามารถที่จะดึง
ครับ
command ตรงเมื่อกี้เนี่ยครับฟีเจอร์นั้นเนี่ยเอามาไว้ที่ข้างนอกได้แล้วเราก็สามารถที่คลิกได้ง่ายๆไม่ต้องไปเข้าคำสั่งลึก
ครับ อ่า อ๋อ เข้ามาที่ตัว
นะครับ จริงๆมาตรง command search ก็ได้ครับ
Customize เลย นะฮะ
อย่างนี้ก็ได้ครับ search ตรงเนี้ย
ครับ
search ไปครับสักตัวหนึ่ง เอ แอล ป่ะ มันก็จะขึ้นมา
ใช่ครับพี่
อ่าลองดูครับ มีไหม มันเรียกว่าอะไรนะคำสั่งเมื่อกี้นี้
ตัวนี้พี่
Dimension ครับ
ตัวนี้พี่
อ่า นั่นแหละ ลอง search ตรงนี้ครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาถึงมาแล้วก็ดึงมาวางในตำแหน่งที่เราต้องการ
อะไร collinear ใช่ครับใช่
นะครับ แค่นั้นเองง่ายๆ
ครับ
นะครับ ช่วยให้เราทำงานกับตัว Dimension ได้สะดวกขึ้นอ่านะครับ
อืม